มันก็แดดแล้วบัดนี้ แว่พี่น้องเอ้ยเก็บห้อยกันแว่มีแต่ลูกเดียวเนี่ย อ่าเธอไปซาแหงแล้วบ่ สบายดีสบายดีแล้วก็ทักทายสบายดีพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็มาพ้อกันอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาพี่น้องมื้อนี้พาพี่พาน้องออกมาหาปลาพี่น้องหาปลาหาปูมากับหน่วยซิวนี่หน่วยซิวทั้งสอง
สบายดี สบายดีทุกคน
เคนดีกับฮัมน้อยเนาะทุกคนหลังจากเมื่อวานนี่เนาะซึ่งเพิ่นเห็นปลาดุกเพิ่นว่าอยู่ในนี้แหละอยู่ในหนองตะลุก ตะลุกน้ำสิแห้งพี่น้องฝนก็บ่ตก ถึงผ้าแป้นเอิดเติดตกแต่ทางอื่นพี่น้องไปทางเขมราฐจนเบิด ทางบ้านเฮาบ่ตกมื้อนี้สิมาซะเอาพี่น้องเขาเจ้าเห็นไว้แต่ว่า บ่มีปัญญาเอา <laughs> เอาปลาเค็งน้อยบ่เออ เอาคู่ตัวน่ะซะเนาะคู่ตัวนี้ไว้ใส่ปลา แหก็ถือมาพี่น้องเอาเอาใส่คู่นี้ไว้ เก็บไว้รถมันจังมาน ลูกปลาเข็งพี่น้องเอ้ย น้ำก็สิแห้งเบิดแล้ว มีพอเป็นตะลุกตะลอกพอได้แหน
เป็นผู้ที่ใช้เบ็ดกบ
ปลาอยู่เนาะพอได้สะปลา อีกจักหน่อยก็ใส่เบ็ดกบแล้วพี่น้องกำลังตัดไม้กำลังสิ เหลาคันเบ็ดกำลังสิเตรียมเฮ็ดเบ็ด
เอาไปทำอะไร มาหากินในตู้เย็น
สะขึ้นให้พุ่นเลยบ่ ไปจัดการ สะสะก่อนดู
เอาเป็นผู้งมเลย
เมื่อยแล้วก็เปลี่ยนกัน
เอาเป็นงมเลย
อือหือ มื้อนี้ใส่แรงงานเด็กน้อยเต็มที่
อันนี้อันนี้ปลากันไปนำกะ ตีเรื่องสิละ
ซะแห้งเท่า บ่เมื่อยบ่นี่ซะคือละถอกอ้านลงนี่นะ เอาเฮ็ดจังซี่
อืม พาไปให้นี่เนาะ อ้ายก็เห็นหอยอะไรก็
ฮะ
เห็นหอยเรา
หัดกุ้งพี่น้อง ปลาดุกมันบ่ไปน้ำคุบ่วะ เนาะ
ม่วนวะ จะมันจะมันจะ ไปทุกหอยไปทุกวัน ทีนี้ติ้งปุ๊บนี่อะไรมาทีเนาะ เรียกว่าเก่ง ยังไปเห็น
พาเถอะ แห้งจนได้
ปลาดุกอยู่ในห้องนี้ได้ค่ะวะ อยู่ในนี้แหละ
ผู้น้ำให้เทิงบ่ได้มีพอดี สะขึ้นจะสิเต็ม ใส่ปลาดุกนะ
เฮ้ย
ฮะ
มันก็ต้องอยู่ในนี้แหละ
ถึกเด็กน้อยตัวไอ้สะแล้วขนาดนี้
ตัวไอ้ก็ได้ เห็นอ้อยก็
ฮะ
เห็นเราเห็นเราเห็นเรา
เห็นแล้ว
เออ
<laughs> เบิ่งดูปลาดุกกันตัวจำได้ สะน้ำจนจะเต็มให้หนึ่งนะ
ใจเย็น ปักมือระวังเด้อ นี่แหละ นี่แหละนี่แหละ นี่
อะโก้ยคิดว่าตัวใหญ่เบิ่งเบิ่ง
ตัวใหญ่ตัวหน่อย
สมโปมือพี่น้องเอ้ย
ง่ายก็
ไปไปใส่คู่ไว้ ผ่าห้องคลึงคลึงอยู่ ฝนสิมาแล้วแหละ เขาให้ตีนเบิดไปจักตัวใหญ่ ปุ๊ น้ำจะเต็มให้ตัวนั้น
ไปพุ่นไปแล้วเหรอวะ
พอแต่ปลาเค็งหน่อย งูมันขึ้นไปน้ำคุบ่แล้วบ่งมหมุนใส่ก็คือบ่ได้มีอิหยังน้ำก็คุ้นขุ่น
แหงเชย วิเลย
เห็นบ่
ปลาดุกปลาดุกปลาดุก
ตัวใหญ่บ่
หน่อย
ได้แต่ลูกปลาดุกบ่
ปลาดุกก็ปลาเค็งเลยนะอย่าปลาดุกเลยนะ
โอ้ได้แต่ปลาเข็ง
มันมันแบบไปเลยนี่ปลาเค็ง
แต่ปลาเข็งน้อยดีอ้อ
นี่ปลาดุก
ใช่เออปลาดุกน้อยตายแล้ว
ตายเป็นยังวะ
หัวปลาจนตาย
นี่จะฟ้าจนตาย
ปลาดุกอีกเลย
เออตาย
ตายอีกเลยโย
ไม่ได้เลย
น้ำมันขุ่นแห้ง
มันตายน่ะ
มันกั้นใจตาย
เอ๊ะกวนที่ดินขึ้นมาไล่เห็นเลย
นี่ก็ปลาเค็งหน่อย
เบื่อเขาปะไม่ว่า
ตัวใหญ่บ่เห็นจักตัวเนาะแต่กุ้งข้านกองโกยกองโกยอยู่
กุ้งไล่ลายแกกินดิบเลยก็
บ่ไหวแล้วอ้าเถอะบ่มีปานใดซ้ำโอ้น้ำจะสิเต็มให้ตัวนั้นสระหายบักใหญ่ๆ <laughs> แต่ลุกบ่เลิกๆนี่บ่มีปลานี่พี่น้องได้ปลาเค็งพอแต่พอแต่อ้อพอแต่ทั่วถ้วยไปไปน้องใหม่ไปตะลุกใหม่
เชื่อปะนี่นะหากินนะเชื่อปะนะ
ใหญ่ไปน้องใหม่ก่อนพี่น้องน้องนี่สงสัยน้ำสิขุ่นโพดบ่มีหยังสะเสียเมื่อยซื่อๆเหลือแต่ปลาเค็งหน่อยปลาดุกสองสามตัวโอ้ฝนสิตกน้ำสิท่วมแล้วบ่จักบัดนี้
หอมอีกกันวะ
ฮะ
หอม
กะว่ามีบ่น้องนี่ โอ้บ่แห้งดอก สิแห้งอยู่บ่ หืมผ่ากับห้องบ่ผ่า ว่าเรื่องความดุพี่น้องมันเว้าเว้าเว้าเรื่องใจเนาะ เอาสองคนนี่เปลี่ยนกัน <laughs> มันไหลขึ้นได้เท่าหน่อย บ่แห้งดอกไหลขึ้น
จะได้อยากติ๊กเอาบ่
ฮะ ตึกกระตึกบ่ได้ซากก็แห้งอยู่ดอกแต่ว่ามันอยากไหลขึ้น คำบ่ซาลงมาทางพี่
อะไรมีบ่
อืม สุดท้ายก็ ที่มีปลาอยู่ สะขอนยำ เห็น อ้าวสิมีบ่ ไปยืนอยู่ทางนั้นกันดิ
แต่ค่าใส่เฮเนาะ จัดปานไปเนาะ อืม โอ้ยใหญ่จำนั่นให้ได้เตอคุณลูก ก็ก็ก็
คู่มาใส่คู่มาใส่ ใส่ปลาขาว อืม
โอ้ตัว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  ยังไง
บ่เห็นสิเมื่อยเด้เป็นวินซื่อๆ
ปลาเค็ง เอาเบาๆ
ฮ่า ไว้ไว้น้ำมันลงมาอีกเลย
อยู่ในป่าในที่ดิน
เออแต่มันเหยียบอีหยังเหยียบกระปู
หวยลงเลย นี่คือผู้ทำใหญ่ก็
เอาเลยปูบ่ได้หยังกระปูมาจี
กุ้งด้วยกัน
กุ้งสิบ่ได้ดอกบ่หลาย
เนาะ ตอนมันในชาน้องนั่นป้า
เอาใส่หน่อยหืมไว้เด้อหาหรือไม้แต่น้องใหญ่ๆให้
แย่เลยปลาเขาอยู่
น้องใหญ่บ่มีปลายังใส่อยู่
เก็บแม่มาซะน้องแม่ไปไหนดิ
พอละเดี๋ยวบ่มีดอก
อะไรมา
เห็นเบิดละ พอปานนั้นปลาก็ หอยปากกว้าง หอยปากกว้างนี่เอาเลย
อยู่ปู งามใหญ่ อุ้ยงามไปยังงามหนึ่ง เป็นงามเดียว ให้จะมาดีเด็ดใครก็
อยู่ในหูนี่บ่ปลา
เอาไปไว้
โอ้ยสุดแล้วบ่มีหยัง <laughs> จกลำอีกบ่
อืมไม่มีอ่ะ โอ้
สุดแล้ว
ยังลงไปอีก
เออ
ดูกันหน่อย
ปะ
เอาไป
สรุปน้องนี่ขาดทุน
อืมขาดเมื่อย
โอ้ได้ลายอะไรพี่น้อง เบิ่งคือบ่ได้ <laughs> เพราะว่าเบิ่งคู่น่ะลาย ลายน้ำกระปู เออปลาก็เริ่มสิพออ้อแล้ว
เพราะ
เอ้าฝนก็สิมาพอฝนพี่น้องเอ้ยเสียงฟ้าแตกครึมๆครึมๆครึมๆอยู่หากบ่เห็นจักเทื่อได้ยินแต่เสียง ไปบัดนี้ <laughs> น้อง น้องที่สามพี่น้อง เบิ่งเบิ่งคนกับน้องพี่น้อง
อืม
<laughs> น้องบ่แม่นน้อยๆบ่น้อยตัวน้อยๆนึงใจใหญ่กว่าน้อง เฮายังบ่กล้าสะเลยนี่พี่น้องแต่ว่าเพิ่นสะแล้วก็สิได้สะนำเพิ่นคือเก่านี่นะ สุดท้ายก็ได้สะนำกันคือเก่าแต่ว่าผู้ ตัดสินใจนั้นมันบ่หอมน้อยตัดสินใจสะ
ลงจะได้มึงแน่ลงเจ
บกหลายเติบนะหน่อยสะคราวเดียวนึงก็ บกประมาณคืบหนึ่ง มีบ่ปลานะ
มี
ฮะ
มีมันอยู่เขาเขา
เอาโอเคเอาน้องนี่เป็นน้องชุดท้าย เมื่อยแล้วได้นี่ <laughs> ฝนก็สิมาเพราะฝนแล้วนี่นะ
มากับซะ
มันสิแห้งอยู่บ่นี่นะ ฮะเด็กขยันพี่น้อง น่าสิมีคู่อีกอันหนึ่งเนาะ
นี่ได้ใช่ไหม
สะพร้อมกัน ตอนน่ะเต็ม
ถอกใช้เฮ้ไว้
บ่อยู่บ่เฮิงก็ได้กระแหงได้กัน อย่าแต่มันบ่มีปลา
เอาก็อยาก จักเทื่อซื้อหมูมีปลาไก่ก่อนแหละ ซื้อไว้ก็ เดี๋ยวมึง
พูดมึงดู
อ้าว
คือบ่ว่านงุ่มเลยจ้ะเกือบมันกวมหัว
โอ้ย
เป็นไง กับปูได้อยู่
บอก ปูนตรงนี้นะ
ไปไป
ไปปะ
ไปน้องมา
อืม
ไว้ที่น้องนี่นะ จะตาจะตาใหญ่กว่าผู้เจ้าอะไร
ไปก็เอาน้องใหญ่เนี่ยสิค่ะ
บ่คันปลายุ่มยุ่มอยู่นะบ่ยะใหญ่กว่านี้บ่ บ่ไหวเลยพี่น้องน้องตัวนี้ใหญ่โพด บ่คำหน่อย มีแต่อยากส่วนเมาอย่างเดียว มันบ่ไหวอีหลีพี่น้องมันสะบ่แห้ง <laughs> เปลี่ยนแผนก่อนบัดนี้ไปเอาเอากระปูก่อนฝนก็สิตกเลย ไปหว่านแหเอากระปู บ่ได้หยังพี่น้องเอ้ยผ้าป่าเขาเขาเจ้า เจ้าของเขาเห็นนี่มาเกาะเขาเครื่องหัว ฝนก็สิมาเพราะฝน บ้านเฮาปลามันบ่ค่อยหลายปานใดมันนั่นมันแหลงหลายเถื่อแหละอย่างก็บ่มีแม่น้ำใหญ่คันมันปลาหลายนี่เฮาสระหนองใหญ่ๆหนองเดียวก็เอาบ่เบิดเก็บบ่เบิดปลามันบ่ค่อยมีปานใดโอ้หวานลงแล้วมีกบอยู่นะครับหน่อยมีกบใหญ่อยู่เด้อเห็นห้อยมันอยู่เดี๋ยวอันเฮ็ดเบ็ดแล้วจะเอามาใส่อย่าหวานกอมก็ขาวเขาเด้อมันมุนเด้ออันนี้ก็บ่แม่นน้องพี่น้องไห้นาแต่ว่ากระปูมันกัดเขาเบิดเลยได้เยอะจักโต
เห็นตัวเดียว
ปูตัวเดียว
วันนี้วันนี้
โทษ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 แม่นแนวบ่ละบัดนี้
อืม
<laughs> ได้กระปูตัวหนึ่งเนาะ
วันนี้วันนี้
โอเคตัวหนึ่งก็เอา
จีกินเสะดังไฟจีกินเลยก็
ไปวานอีกเมื่อผลละจังกี่
เอ้ยกระปูนี่มือ
งัวห้องสนั่นอยู่ละหวกถือฮอดละหวกป้าดที่ค่ะขนาดเนาะแฮนี่คือละหวกอย่างวาน
โอ้เจ็บน้ำ
เอ้าละหวกหวกเขียดจีน่าบ่เออเออเออโยเว้ยครบไว้ทันใจเลย
ไวหลดเร็ว
อืมปูกับปูได้แต่กระปู
จนได้จี
อือหือบ่ทำหน่อยบ่ทำหน่อยเฮ็ดแล้ว <laughs> ป้อบ่เคยได้ฉันจักเทื่อหน่อยประมาณสองโลผมจัก <laughs> โอ้อีพ่ออีแม่ปลาพี่น้อง <laughs> โอ้โหมาดูหาว่าเบิ่งใกล้ๆดูโอ้มันคือมันคือคือคือได้ใหญ่แท้นี่โอ้ไปเฮ็ดเฮ็ดอะไรเอานี่นะซิดนี่ได้ให้หน้าบ่
อืม
ป๊อดอุ้ยอุ้ยอุ้ยประมาณสองโลบ่จังนี่นะป๊อดอืมตัวเดียว <laughs> กินสองมื้อก็บ่เบิด <laughs> ปะโถปอดโถ
โอ้
ใหญ่อีหลีหรอ
ท่านเต็มกำมือ
<laughs> บ่สุดกายแขนศอกอีกปอดโถเฮ็ดได้เอาหน่อยขึ้นดึงขึ้นได้นี่นะ
ฮะ
ซิดให้หน้าบ่
กินให้หน้าแล้วมันของมันดึงขึ้นจับเสือกแรกใช่ปะไปลงไปจับเอาในสนาม
มันอยู่ในใช้อยู่ในให้หน้าเลิกอยู่
บุเลิกคนใด
ปะโถโถ <laughs> บ่เคยได้สำนีจักเทื่อ ว่ามาลงน้ำได้บ่ต้องลงไกลน้ำ ใส่บ่ได้ทุกอย่าง โอ้ดคือมาใหญ่เลย
ดึงเสือกไปจนเบิด เราจะลงไปจับเอามันเกาะขึ้นเอาบ่ได้
โอ้เด้อ ให้ตัวใดมาหน่อย
มันมีหญ้าแบบ อะไรวะ แบบได้แบบคือก็ได้ของหันนะดิแต่พอยังดุนะ
อืม โตโถ
แบบมันเป็นจู้กับหัวเจี๊ยบมันนี่แหละแบบปลานี่แหละ
โหดอีหลี เออ
มันดูดออกมา
กัดโหดขนาดนั้นเนาะ
มันเต็มปากมันได้อีลีน
เฮ็ดได้นี่น่ะ เอามาไว้อยู่รถดิ ได้ประมาณประมาณโลปลายน้อยนึงเนาะคันสิได้ ใหญ่ดีแล้วเอาเอาเมื่อเลยครับ ไปซาปลาบ่ได้ซิดเบ็ดบ่ได้เนาะ
ใช่นะ
แทกน้อยหน่อยแขนน่ะ
โอ้ยผู้ช้ำดอก
บ่ซ้ำมันดอก
บ่
กู
แทกดูว่ามันยาวกว่าแขนศอกเท่าใดนะ
พอดีศอกหนึ่ง
ใหญ่ก็ใหญ่อีหลีเรา ประมาณสองปีแล้วเนาะปลาตัวนี้ปีสองปีเอาไหมตัวมันได้อีกตัวหนึ่ง
เดี๋ยวแล้วก็
ตัวขาวๆนั่นล่ะ
นี่นี่เออ
อืม
ตัวนั้นแหละ <laughs> ได้สองตัว
คอหัก
ซาปลาบ่ได้บ่เป็นหยังพี่น้องมื้อนี้เฮามีปลาข่อ นี่ ปลาข่อแม่ไข่พี่น้องต้มปลาข่อแม่ไข่เป็นเมนูต้มส้มพี่น้องต้มส้มปลาข่อ งานไก่ทางได้ยินแต่เสียงรถเสียงลา
สบายดีทุกคน
พี่น้องเคยได้ยินบ่แล้วก็เคยคุ้นหูบ่พี่น้องเวลาเฮาได้ปลาตัวใหญ่บ่หรือว่าได้ปลาข่อใหญ่บางเทื่อเฮาตึกแหได้หรือว่าถือเบ็ดถือมองมักสิมีคนเว้าหยอกว่าปลาตาบอด <laughs> พี่น้องเคยได้ยินบ่ เป็นหยังเขาเจ้าคือมักเว้าว่าปลาตาบอดถ้าสมมุติว่าเราไปลมสาวเด้อพี่น้องไปพ้อผู้สาวรุ่นใหญ่เขาสิบ่เอิ้นว่าได้ผู้สาวตาบอดบ่ <laughs> ขนาดปลาก็ยังว่าปลาตาบอด มาพี่น้องกินข้าวกินข้าวแลงนำกัน
มาเด้อทุกคนกินข้าว
ได้ปลาข่อ ปลาข่อไปตกปลากับบ่อหำน้อยพี่น้อง
เอิ้นปลาลุงกินข้าว
ตกปลากับบ่อหำน้อยได้ปลาหลายมื้อนี้ <laughs> เฮาเฉพาะเฮาได้แปดโตเนาะบ่อหำน้อยได้ สองโตแต่ว่าตัวใหญ่อีหลี ตัวใหญ่สุดเท่าที่เคยได้ <laughs> ดีใจยิ้มบ่หุบเลย <laughs> ยังมีกล่องมันยิ้ม <laughs> อ้าว
อยากไป
ปลาบัดสิได้แท้ๆน่ะเบ็ดของแล้วปลดเบ็ดปลดเบ็ดเลยคือสิแม่นสายมันตีงแบบตีงยอกๆๆอย่างนั้นนะแบบปลามันแล้วมันมาสวบ
อืม
<laughs> ชิดขึ้นแล้วถือ <laughs> นั่นเรือเสือ
ก็เลยว่าปลาตาบอดเหรอ
บ่แม่นดอกแต่ว่าเบ็ดข่อยน่ะของแต่ว่าเหยื่อน่ะมันอยู่ในน้ำ
อืม
แล้วข่อยปลดเบ็ดปลดไปปลดมาแล้วแนมเบิ่งน่ะปลาน่ะถึกเบ็ดแล้วเฮ้ยมันกินเบ็ดแล้วชิดขึ้นน่ะถึกอีหลีเหลือเชื่อ
แม่น
<laughs> ปลาหลาย
อืม
เอ้า
อยู่หอก่อนเขาบ่ปิด
เออมันกำลังเริ่มกำลังเริ่มแบบว่าเริ่มสิแอบแล้วขนาดข้อยไปเช้ามันยังไห้เนาะใกล้สิออกเรือนบ่ได้แล้วลูกเริ่มไห้นำแล้วบ่กินบ่จ๊ะ
กิน เจ้ากินก่อนก็ได้
กำลังสิดื้อ
ฝนตกแห้งๆแล้วเช้านี้เนาะ
อืม
ทางเปื้อนอยู่
บ่ค่อย
อืมญี่ปุ่นคนแห้งอยู่ซะ
ธรรมดา
อืม
โอเคพี่น้องคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เนาะพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอบคุณพี่น้องหลายๆเนาะที่ว่าเข้ามาเบิ่งคลิปขอบ
ขอบใจเด้อ
ขอบมกขอบใจทุกคนหลายๆเนาะบ๊ายบาย